สวัสดีครับพี่น้องพอกันที่เก่าเหมือนเดิมนะครับ ตรงกับวันที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อันนี้ผมถ่ายมุมไกลพี่น้อง เรือคอยแลนเขาแลนเขานะครับ นี่มันยังตายอยู่ตัวนี้พี่น้อง อันนี้ผมคัดมาตั้งขึ้นนี่ เนื่องจากว่าบ่ปลอดภัยนะครับ เขาตายหลายคนคัดออกนะครับ เกิดอุบัติเหตุอย่างบ่นะครับมันบ่ได้ป่วยดิ ตายย้อนมันกัดกันหรือจังไดก็บ่ฮู้หรือว่ามันช็อต มันช็อกบ่ฮู้นะครับ ผมเลยแยกมาไว้นะครับ อันนี้ถือว่าแน่นพี่น้อง เบิ่งนั่นบ่มีหม่องอยู่พูน เขาไปอยู่มามุมแต่ว่าเขาบ่มีหม่องอยู่นะครับ พูนน่ะตายก็หลายอยู่ตัวนี้แหมถือหยังน้อนี่ ตายย้อนตักตัวนี้ ขนาดผมว่าผมตักนิ่มเลยนี่พี่น้อง มีการเด็ดสมบูรณ์พูดน่ะมุมเห็นว่าพี่น้อง ผมต้องมาตักมุมบอกเลย ตักออกแปะเครื่องหมดเลยคอยคอยสิอยู่ เพราะว่าถ้าเขาบ่ตักออกเขาสิอยู่มุมเขาสิบ่กินอาหารนะครับพี่น้อง เขาก็สิบ่ใหญ่นะครับหมู่นั่นหมู่อยู่มุมแต่ว่าหมู่นั่งนี่สิใหญ่นะครับ เห็นบ่พี่น้อง บ่น้อยเด้นี่มันตัวน้อยซื่อๆใหญ่ขึ้นมาเนี่ยว้ายผมว่าบ่น้อยเด้นี่ สามสี่พันเลยผมว่าคันบ่ว่าห้านะครับ มันตัวน้อยซื่อ แต่บ่ว่าตักก็บ่ได้สิให้เป็นตัวล่อเป็นตัวก็บ่ได้เพราะว่า มันเกิดการตายเกิดขึ้นหลายนะครับเมื่อวาน อยู่บ่อน ลิลักเลิกขัดไว้ตั้งขึ้นนี่ครับไม่เห็นบ่อไว้ก็เห็ดตักย่ำขึ้นเลยพี่น้องนี่ ดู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 ดีอยู่สวยงามอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ามีการตายเกิดขึ้นกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ประมาณสามสิบตัวนะครับ ตายย้อนช้ำนะครับนี่ เห็นบน เขาช้ำ ตอนผมตักนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เบาๆมาตักออกกันตัวนี้ใหญ่แล้วบ่นี่ ใหญ่ไว้เถอะตัวนี้ มันเขายังเป็นหางอยู่ของใหญ่ละ โอ้มันขึ้นกินอาหารหมดเลยตัวพี่น้องนี่ วันเขา อืมมันก็กินอาหารดี เดี๋ยวนะ อาหารมาบ้างกันนะ ผมสิโยนผมสิโยนอาหารให้เขาเบิ่ง เขากินดีกว่า นี่ว่าอาหารเขากินเป็นพี่น้อง เขากินว่าเขากินเป็นไป กินเป็นไปนี่ อาหารเนี่ยโอ้กินเป็นอะไรเนี่ย แต่ตับนี่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้กินเป็นโอ้ย มือบ่เซียน <laughs> กองอยู่กลุ่มอยู่ มือบ่เซียนเด้อพี่น้องเอ้ย ตัดหางกันเป็นนิดนึง ข้างนี้ข้างนี้ กินเป็นนี่ตัวนี้มันว่าเป็นไหม มันกินแต่อาหารลอยน้ำเป็น หายากเลยพี่น้องกันนี่ วัฒน ต้องหนาๆหน่อย พอเขากินเป็นแล้วเมื่อคืนผมมาหัดเลย ว่านี่กินต้มขึ้นนี่ อย่างดินเลย นะครับกลับเป็น อาหารเม็ดใหญ่พอดีเลยกันเม็ดน้อยมันสินั่น มันบ่พอดีกับปากเขาเม็ดน้อยมันสิหายนะครับ แต่ว่ากันลูกอ่อนนี่พอดีเม็ดน้อย มันลอยน้ำเด้อันนี้มันนั่งมันตั้งอยู่นะครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เป็นเลื้อย แต่หอดวัดมาบอกหลายเลยเมื่อคืนตักมา ตักแบบมัวๆนะครับเมื่อคืนใส่ไฟสายซองเอา วัฒนัดพี่น้องเอ้ย อีสาย <laughs> อีสายนางงามวัฒนัด เบิ่งกันเขากินดีป่ะ เบิ่งเขากินกันพี่น้อง เริ่มกินเป็นไป เดี๋ยวจะค่อยหายต่อ จบคลิปแล้วค่อยหายต่อนะพี่น้อง เป็นดอกแดงดอกแดงเลยกินเป็นละ แต่มันเขาหิวแล้วเนาะตื่นขึ้นมาหิวปั๊บเลย มื้อนี้วันพุธแล้วบ่พี่น้องพฤหัสศุกร์เสาร์ ผมว่าสิส่งวันเสาร์ในชุดนี้ เอฟ ซี เราโทรมาแล้ว วันเสาร์ได้ส่งบ่ท่านว่า เลยตอบเราไปว่าน่าสิได้ส่งอยู่ชุดแรกนะครับชุดละบาทนะครับ แต่ว่าผมว่ามันสิใหญ่อยู่เด้นี่เบิ่งนี่ข้าวเดียว เห็นบ่พี่น้องตัวนั้นใหญ่เลย ข้าวเดียวใหญ่ปั๊บเลยถ้าดอกเป็นตัวละบาทห้าสิบก็ได้เลยพี่น้อง อีกหอดสามหมื่นผมว่า ให้อาหารดีๆ ยิ้มนี่เขาสิใหญ่เร็วเร็วเลยเพราะเขาพัฒนาตัวมาดีแล้วบางทีพี่น้อง บ่ถ้าหางหลุดเขาก็เต็กเลยเต็กเงียเลย เนี่ยแต่เขาก็ตักขึ้นมาสิเขาบ่กินเงียเลยพี่น้องอันนี้คือกินบ่ ผมยังงงอยู่นี่ คือมันถือจังหวะมันกินพอดีบ่ มีเขาหิวแต่มันขึ้นอยู่ว่าได้กินหลายผมเห็นหน่อยๆมันขึ้น เอาพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ไว้ทำนี้ซะก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งต่อคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ปลูกต้นไผ่ลืมซับตะไคร้เด้อครับกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ